ก็อยากเสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง แล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องค่ะ ว่าเป็นคนที่ว่าเป็นมีแก้มเยอะแล้วก็หน้าผากแคบค่ะ ก็แต่งดูตาม YouTube ค่ะ แต่ว่าก็แต่งออกมาก็ตรงนี้ก็บุบเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่งให้ตัวเองด้วยแล้วก็ถ้ามีงานที่โรงเรียนก็แต่งให้เพื่อนๆด้วยค่ะ
ทำผิดอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์พี่เลี้ยงก็จะเดินแก้ไขให้นะคะพยายามดูตามที่อาจารย์ผู้ช่วยทำให้ด้วย
ตอนนี้ถึงขั้นตอนทาลิปแล้วค่ะ สวยมากค่ะ รู้สึกว่าปรับโครงหน้าแล้วก็แบบแก้จุดบกพร่องได้ดีมากๆ ตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยค่ะ อาจารย์สอนสนุกมากๆค่ะ แล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ ทำให้แบบหน้าดูดีขึ้นแล้วก็ปิดจุดบกพร่องค่ะ ชอบตาเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามันดูวิ้งว้าวมากค่ะ ประทับใจทุกๆอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่การแต่งหน้าแล้วก็พิธีกร
แต่ก็เขียนขึ้นนิดหนึ่ง
อาจารย์และก็อาจารย์ผู้ช่วยค่ะ
อยากสวย อย่ารอช้า รีบมาหาอาจารย์ปิงปองค่ะ